สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องฟันมันดี by หมอดรีมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดีมจะมาไขข้อข้องใจในประเด็นหินปูนค่ะ เพราะว่าดีมยังได้ยินความเชื่อผิดๆจากคนไข้นะคะ ที่มักจะบอกว่าขูดหินปูนแล้วฟันโยก จริงๆแล้วฟันโยกเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ่า อันนี้คือตัวฟันที่เราเห็นในช่องปากนะคะ เรียงลำดับจากดีเป็นต้นไปนะคะ ตัวฟันที่ดีก็คือเราจะมองเห็นในช่องปากก็จะเห็นแค่ตัวฟันสีขาว และก็เหงือกคลุม แบบนี้ตัวฟันสีขาวเหงือกคลุม แต่ว่าลักษณะที่เริ่มเป็นภาวะปริทันอักเสบนะคะ ก็คือเห็นตัวฟัน เห็นรากฟัน เห็นหินปูน เหงือกร่น อันนี้คือลักษณะของโรคปริทันอักเสบนะคะ ทีนี้ชี้ชัดเข้าไปอีกด้านใน เป็นด้านที่เราจะมองไม่เห็นถูกต้องไหมคะ สีขาวเป็นตัวแทนของกระดูก สีชมพูเป็นตัวแทนของเหงือก ลักษณะที่เราจะเข้าใจง่ายๆก็คือว่าตัวเหงือกมันจะตามกระดูกไปนะคะ ถ้ากระดูกอยู่ระดับไหนเหงือกก็จะอยู่ระดับนั้นนะคะ ซึ่งตัวการที่มันจะละลายกระดูกรอบๆตัวฟันของเราลงไปได้อะมันก็คือคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ในเชื้อหินปูนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นระดับเริ่มต้นนี่หินปูนมันเกาะแค่บริเวณตรงนี้นะคะพูดง่ายๆก็คือประมาณตรงขอบเหงือกคอฟันประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนมาขูดหินปูน ขูดอีเชื้อแบคทีเรียตรงนี้ออกตั้งแต่แรกนะคะ กระดูกมันยังคงสภาพค่ะ กระดูกยังไม่ถูกทำลาย เหงือกจะสามารถกลับเข้ามา firm ได้ไม่บวมไม่อักเสบอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทิ้งไว้ ทิ้งไว้ไม่ได้ขูดจนเป็นระดับนี้ระดับนี้นะคะ หินปูนมันเริ่มกิน ทุกคนจะสังเกตว่าตัวกระดูกมันเริ่มละลายลงมาแล้ว เริ่มมีรากฟันโผล่นิดนึงแล้ว อันนี้ตอนขูดก็จะเริ่มเสียวฟันแล้วนะคะ เพราะว่าอีตัวกระดูกมันโดนแบคทีเรียจากเชื้อหินปูนทำลายค่ะ ส่วนถัดมานะคะ อันนี้ทิ้งไว้อีกค่ะ ยังกลัวอยู่ ยังไม่กล้ามาขูดหินปูน ถ้าระดับนี้คือรากฟันโผล่ขนาดนี้ กระดูกละลายมาขนาดนี้ฟันเริ่มโยกแล้ว ตอนนี้มาขูดหินปูนแล้วจะบอกว่าฟันโยกจากการขูดไม่ใช่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วฟันมันโยกจากเชื้อหินปูนละลายกระดูกลงไป และที่หนักเข้าไปใหญ่ก็คือระดับนี้ค่ะ ระดับนี้ก็คือเนี่ยค่ะ หินปูนกินลงมาจนถึงบริเวณนี้ค่ะ กระดูกล้อมรอบตัวฟันเหลือแค่นี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าฟันมันโยกแล้วค่ะ พอถึงระดับนี้คือคนไข้มาถึงเราก็คือ มาเพื่อถอนฟันเนื่องจากฟันโยก ซึ่งปณิธานของช่องดีมก็คือว่าต้องการให้คนไทยมีสุขภาพช่องปากที่ดี มีฟันธรรมชาติใช้เคี้ยวตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นปัจจัยใดก็ตามที่จะทำให้ทุกคนสูญเสียฟันดีมจะตัดมันทิ้งให้หมด หนึ่งในนั้นก็คือคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ในหินปูนนี่แหละค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าได้ดูช่องของดีมได้ความรู้ในวันนี้นะคะ ทุกคนคะจะต้องไปตรวจสุขภาพช่องปากดูว่าเรามีหินปูนไหมทุกหกเดือนนะคะ ทุกคนคะถ้าสมมติว่าเห็นหินปูนเริ่มขึ้นแบบนี้ให้รีบไปขูดเลย เพราะว่าถ้ายิ่งทิ้งไว้มันจะยิ่งกินทำลายกระดูกล้อมรอบตัวฟันลงมา แล้วข้อเสียก็คือกระดูกที่มันโดนละลายลงมาแล้วอะค่ะ มันจะไม่คืนกลับเข้าสู่สภาพเดิมอีกแล้ว ละลายระดับไหนก็คือระดับนั้นแล้ว ถ้าเรามาขูดเมื่อตอนแบบนี้กระดูกก็คืออยู่ระดับนี้แล้ว อย่าทิ้งไว้จนสายเกินไป เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันยิ่งกินลึกนะคะ ยากมากที่เครื่องขูดหินปูนจะขูดลงไปถึงระดับล่างๆนะคะ อาจจะต้องไปหัตถการเปิดเหงือกเพื่อขูดหินปูนทำความสะอาดด้านล่าง เพราะว่าเครื่องขูดมันอยู่อยู่ไม่ลึกได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสำคัญและจำเป็นก็คือให้หมั่นตรวจสุขภาพช่องปากทุก หก เดือน อย่ากลัวการขูดหินปูน ให้กลัวการมีหินปูนแล้วหินปูนไปทำลายกระดูกและอวัยวะล้อมรอบตัวฟันนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพช่องปากที่ดี และมีฟันธรรมชาติใช้เคี้ยวตลอดชีวิต วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ